นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดีสู่ผู้สุคนนะพี่น้อง พี่น้องครับเป็นจังไดเนาะรัฐบาลไทยเฮาพี่น้องคือเงียบแต่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นจังได นะครับ คงเฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขกันอยู่ดอกถึงสิบ่ออกตัวตรงก็ยังออกตัวกลับอยู่พี่น้อง นะครับเนาะ ก็ถือว่าดีก็ถือว่าใช้ได้ทดแทน มันหลุดมาหลายงวดพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนา ไทยก็ยังมาดีอยู่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับยังเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้ชื่นใจ ได้หายใจ ได้ต่อกันไปพี่น้องนะครับเนาะ ทางพ่อใจดีก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้อง หลายๆพี่น้องเลยนะครับเนาะ จับยาก บ่ว่าลาวบ่ว่าไทยพี่น้องเลย นะครับ จะได้ก็อยู่น้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับอยู่ด้วยกันไปนะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันมานะครับพ่อใจดีมีดีก็แบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี แลกกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องนะครับเนาะพ่อใจดีก็มีความสุขแล้วพี่น้องพี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปจัดลาวพัฒนาเลยพี่น้อง ของงวดประจำวันจันทร์ที่สองพี่น้องนะครับเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนนะ วันที่สองพี่น้อง สอง ทับสอง ทับหกเก้า นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ ลาว อาจารย์พรชัยรู้สึกว่าสิพักก่อนพี่น้องเพราะว่าแนวทางของเพิ่นหลุดมาหลายงวดแล้วพี่น้อง เสียกำลังใจไปหลาย นะครับ ช่วงเขากับเขาหูรับตับใหม่พี่น้องเอ้ย ช่วงหลุดเพิ่นก็หลุดคักหลุดแน่หลุดจนหาสูตรบ่พอเพิ่นกำลังปรับปรุงสูตรอยู่เด้อ กำลังปรับปรุงสูตรมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านั่นล่ะให้พี่น้องอดใจรอสักครู่นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับพี่น้อง วิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมมาพิจารณากันเนาะ สำหรับลาวพัฒนา อย่าถิ่มอย่าปากันได้พี่น้องเอ้ย จังได้รัฐบาลไทยก็เฮ็ดให้พี่น้องหายใจได้แล้วล่ะ เฮามาสู่ต่อกันกับรัฐลาวพัฒนาบัดนี้ นะครับถึงรัฐบาลไทยสิบ่ออกตัวตรงแต่มันเป็นตกกลับ พี่น้องก็ยังมีความรู้สึกได้หายใจกันอยู่ นะครับ พ่อใจดีวิ่งบนล่าง สี่กับห้าแล้วพี่น้องนะ สี่กับห้านะครับ พี่น้อง รัฐบาลเออลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งสี่กับห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไรพี่น้องก็มีความสุขกันแน่นอนละสำหรับลาวพัฒนานะครับผม เดี๋ยวขีดเส้นใต้ใส่เส้นเทิงกันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกันมาลุ้นจับคู่กัน นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใจดีน้ำเนยกันแล้วกัน พ่อใจดีก็อาศัยพี่อาศัยน้องเนาะ นะครับ พ่อใจดีให้กำลังใจพี่น้องพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำเนยเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนา เดี๋ยวพ่อใจดีจัดให้วิ่งตัวไหน นะครับ นะครับเด่นตัวไหน นะครับ ลาวพัฒนาจัดไปเด่นไปที่ สี่เม็ดเดียวเด้อ สี่เม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อนะครับ ที่สีเขียวเขียวนี่คือสี่พี่น้อง เด่นสี่ นะครับตัวรองคือห้าเด้อ มาดูการจับคู่พี่น้องจับคู่นะครับ จับคู่ให้พี่น้องตัวไหนพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ โอ้เป็นอย่างขึ้นมาฝืด จับคู่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด นะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องเซตซับเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งชุดที่สองนะครับมาดูชุดที่สองเด้อ ชุดที่สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก ห้า แปด นี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสิเอาไปพิจารณากันนะครับ สำหรับแนวทาง พ่อใจดีนะครับคงสิมีชุดเดียวนะครับผมเพราะว่าอาจารย์พรชัยเพิ่นแต่งสูตรใหม่อยู่ครับ ยังไม่ได้มาเด้อ รอแต่งสูตรรอปรับปรุงสูตรก่อนสูตรพลาดหลุดมาหลายงวดแล้วสำหรับลาวพัฒนาเด้อ นะครับ พี่น้องครับวันจันทร์ที่สอง มกวันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับห้า จัดไปที่สี่ได้อพี่น้องเด้อฟันทีเด็ดเม็ดเดียวคือสี่เด้อ จับคู่ให้สี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่แปดพี่น้อง ห้าหนึ่งห้าสองห้าหกและห้าแปดพี่น้องอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีน้ำแน่กันแล้วกัน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้ด้วย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ